สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Decode Body อีกครั้งครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาฟัง อี พี นี้เป็นครั้งแรก ไม่ต้องตกใจนะครับ ว่า อี พี ที่แล้วเราคุยเรื่องควอนตัมฟิสิกส์กันไป <laughs> คุณสามารถฟัง อี พี นี้รู้เรื่องแน่นอนครับ เพราะวันนี้ผมจะไม่ได้มาคุยเรื่องทฤษฎียากๆแล้ว แต่ผมจะมาคุยเรื่องคอ บ่า ไหล่ครับ คุยเรื่องการนอนไม่หลับ เรื่องความเครียด เรื่องใกล้ตัวที่พวกเราทุกคนต้องเจอ และผมเชื่อว่าหลายคนกำลังติดล็อกกับปัญหานี้อยู่ครับ ผมถามหน่อยครับคุณผู้ฟัง เดือนที่ผ่านมา ใครไปร้านนวดมาบ้าง ใครซื้อคอร์สฝังเข็มไว้ หรือใครมีโกเอียบแปะหลังอยู่ตอนนี้ เว้นจังหวะ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่รักการนวดมากครับ แต่มันจะมีจุดหนึ่งครับคุณผู้ฟัง จุดที่เราเรียกว่าจุดจม คือหมอนวดกดลงไปแล้วมันถึงนะ แต่มันเหมือนจะหายแค่ตอนกด พอกลับถึงบ้านตื่นเช้ามา อ้าว ปวดที่เดิมอีกแล้ว เหมือนมีใครมานั่งทับไหล่เราไว้ตลอดเวลา วันนี้ผมจะมาเฉลยครับ ว่าทำไมการนวดถึงอาจจะไม่จบ และทำไมเทคโนโลยีคลื่นแม่เหล็ก พี เอ็ม เอส ที่เราคุยกันคราวที่แล้ว ถึงเข้ามาแก้โจทย์นี้ได้แบบขุดรากถอนโคนครับ เพื่อให้เข้าใจง่ายที่สุด ผมขอเปรียบเทียบอาการปวดของเราเหมือนภูเขาน้ำแข็งครับ ยอดภูเขาคือกล้ามเนื้อชั้นตื้นๆที่เราจับได้ บีบได้ ฐานภูเขาคือกล้ามเนื้อชั้นลึก deep muscle ที่ติดอยู่กับกระดูกสันหลัง หรือจุดที่เส้นประสาทลอดผ่าน เวลาเราไปนวดผ่อนคลาย หมอนวดส่วนใหญ่จะเคลียร์ได้แค่ยอดภูเขาครับ เขาบีบบีบนวดนวด เลือดไหลเวียนดีขึ้น เราก็สบายตัว แต่มันคือการแก้ที่เปลือกครับ เพราะฐานภูเขาข้างล่าง มันยังแข็งเป็นหินอยู่เลยครับ ทีนี้พระเอกของเราในวันนี้คือ พี เอ็ม เอส ใน อี พี ที่แล้วเราบอกว่ามันคือแม่เหล็กใช่ไหมครับ ในทางปฏิบัติให้คุณจินตนาการว่ามันคือสว่านลมที่มองไม่เห็นครับ เวลาเครื่องนี้ทำงาน มันจะส่งคลื่นแม่เหล็กทะลุยอดภูเขาน้ำแข็งลงไปเลยครับ ไม่สนใจผิวหนัง ไม่สนใจไขมัน วิ่งตรงดิ่งไปที่ฐานภูเขาข้างล่าง แล้วไปสั่งให้กล้ามเนื้อที่กำลังเกร็งเป็นก้อนแข็งๆนั่นน่ะ กระตุกและคลายตัวออกทันทีครับ หลายคนถามผมว่า แล้วมันเจ็บไหม อันนี้อธิบายยากมากครับ ต้องไปลองเอง <laughs> แต่มันจะรู้สึกตุ๊บๆครับ มันไม่ใช่ความเจ็บแสบเหมือนโดนหยิก แต่มันคือความรู้สึกหน่วงลึก เหมือนมีมือที่มองไม่เห็น ล้วงเข้าไปบีบเส้นลึกๆในตัวเรา จุดไหนที่มีปัญหามาก มันจะกระตุกแรงมากครับ แขนขาเราอาจจะเด้งเองได้เลยนะ แต่นั่นคือสัญญาณที่ดีครับ แปลว่าโดนจุดแล้ว จบเรื่องปวดกาย มาต่อเรื่องปวดใจกันบ้างครับ ใครมีปัญหานอนไม่หลับบ้าง หัวถึงหมอนนะ แต่สมองวิ่งเป็นรถแข่งเลย คิดเรื่องงาน คิดเรื่องพรุ่งนี้ ภาวะนี้เราเรียกว่าเบรกแตกครับ ร่างกายเรามีระบบประสาทอัตโนมัติ สอง ตัว คือคันเร่ง ตื่นตัว กับเบรก ผ่อนคลาย คนยุคนี้เหยียบแต่คันเร่งครับ กาแฟเอ่ย deadline เอ่ยพอจะนอนเบรกมันพังครับ เหยียบไม่ลง ตรงนี้แหละครับ ที่ PMF ตัวที่เป็นคลื่นอ่อนๆ เข้ามาช่วย มันไม่ได้ไปน็อกเราให้หลับเหมือนยานอนหลับนะครับ แต่มันเข้าไปจูนคลื่นสมองครับ สมองคนเครียดจะมีคลื่นความถี่สูง Beta Waves วิ่งพล่านไปหมดเลย PMF จะส่งคลื่นความถี่ต่ำที่เลียนแบบธรรมชาติ อัลฟา เตตาเข้าไปเหมือนเปิดเพลง lullaby ให้เซลล์สมองฟัง ค่อยๆ กล่อมให้ระบบประสาทเปลี่ยนจากโหมดสู้ fight or flight มาเป็นโหมดพัก rest and digest ผลลัพธ์คือ คุณจะหลับลึกขึ้น ตื่นมาแล้วรู้สึก fresh เหมือนได้ชาร์จแบบเต็มจริง ๆ ครับ อันนี้แถมให้นิดนึงนะครับ โดยเฉพาะสาวๆ หรือหนุ่มๆ ที่ดูแลตัวเอง มีผลพลอยได้ที่หลายคนไม่รู้คือ เรื่องผิวพรรณครับ จำเรื่องการจราจรของเลือดใน อี พี ที่แล้วได้ไหมครับ พอเราทำ PMF แล้วเลือดไหลเวียนดี สิ่งที่ตามมาคือเลือดฝาดครับ ออกซิเจนมันวิ่งไปเลี้ยงเซลล์ผิวหน้าได้ดีขึ้น การขับของเสียออกจากใต้ผิวหนังดีขึ้น หลายคนที่ทำต่อเนื่อง บอกว่าผิวดูสดใสขึ้น รอยช้ำหายไวขึ้น ไม่ใช่เพราะเวทมนต์นะครับ แต่เพราะระบบขนส่งภายในร่างกายคุณมัน flow มากๆ นั่นเองครับ วงการความงามใช้ตัวนี้เยอะมากนะครับ ในการลดบวมหลังผ่าตัด ใครไปทำจมูก ทำตา หรือดูดไขมันมา PMF ช่วยไล่น้ำเหลืองและลดการอักเสบได้ดีมาก จากที่ต้องบวมเป็นอาทิตย์ อาจจะยุบเร็วขึ้นครึ่งต่อครึ่งเลยครับ ช่วงสุดท้าย ผมรวบรวมคำถามที่คนทั่วไปสงสัยและกังวลที่สุดมาตอบครับ คำถามแรก มันอันตรายไหม รังสีหรือเปล่า คำตอบคือ ไม่ใช่รังสีครับ ย้ำว่าไม่ใช่เอ็กซเรย์ มันคือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าครับ คล้ายๆ กับเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ที่เราใช้สแกนสมอง มีความปลอดภัยสูงมาก ไม่มีรังสีตกค้างสะสมในร่างกายแน่นอนครับ คำถาม สอง ทำครั้งเดียวหายเลยไหม คำตอบคือ ถ้าเป็นออฟฟิศซินโดรมทั่วไป ครั้งแรกจะรู้สึกเลยว่าเบาเลย เหมือนยกภูเขาออก แต่ถ้าคุณสะสมมา สิบ ปี จะให้หายใน หนึ่ง ชั่วโมงก็คงยากครับ ปกติเขาจะแนะนำเป็นคอร์สระยะสั้นๆ เช่น สามถึงห้า ครั้ง เพื่อเคลียร์กล้ามเนื้อให้เกลี้ยงจริง ๆ แล้วหลังจากนั้นก็แค่มารักษาสภาพหรือ maintenance นานๆ ทีครับ คำถาม สาม ข้อควรระวัง ใครห้ามทำ สำคัญมากครับ ฟังดีๆ คนที่ใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจ pacemaker ห้ามเด็ดขาดครับ เพราะคลื่นแม่เหล็กจะไปกวนสัญญาณ คนที่ตั้งครรภ์เลี้ยงไว้ก่อนเพื่อความสบายใจ ส่วนคนที่มีเหล็กดามกระดูกทำได้ครับ ยกเว้นช่วงที่เป็นแผลผ่าตัดใหม่ๆ อาจจะต้องปรึกษาแพทย์ก่อนครับ คุณผู้ฟังครับ เราใช้เงินดูแลรถยนต์ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เช็คระยะตลอดเวลา แต่ร่างกายเราเราใช้งานเขาหนักที่สุด ตื่นเช้ายันค่ำ บางทีเราลืมที่จะเข้าศูนย์ เช็คระยะเขานะครับ เทคโนโลยี พี เอ็ม เอส PEMF ในวันนี้ มันเป็นทางเลือกใหม่ที่ทำให้การดูแลตัวเองง่ายขึ้น เจ็บน้อยลง และตรงจุดมากขึ้นครับ มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวของนักบินอวกาศอีกต่อไปแล้วครับ มันคือเรื่องของคนทำงานอย่างพวกเรานี่แหละครับ ถ้าวันไหนคุณรู้สึกว่าไหล่หนักจัง นอนไม่หลับเลย สมองตื้อไปหมด ลองนึกถึงเรื่องคลื่นแม่เหล็กที่เราคุยกันวันนี้นะครับ บางทีร่างกายคุณอาจจะแค่ตะโกนบอกว่า ขอชาร์จแบตหน่อยก็ได้ครับ ขอบคุณที่ติดตามฟัง อี พี นี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะกลับไปดูแลสุขภาพกัน แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ